โอ้ผ้ารองเต็นท์นะครับ ปูรองเต็นท์ซื้อมาใหม่ๆเลย มาพากันกางเต็นท์ที่ผาหมอกไม่วายนะครับ ที่ร้อยเอ็ดนะครับเนี่ยน้องแมมมอส
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องแมมมอสออกมาแล้วนะครับ ดูเหมือนผืนเล็ก ๆ นะครับนี่ มีถุงใส่
เป๋าให้
เป็นถุงระบายอากาศอย่างดีนะครับ ระบายความชื้นได้ด้วย
นี่ใช่ไหม
เออ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับ ก็ใหม่เหมือนกันเอี่ยมอ่องนะครับ กระเป๋าเก็บสมอนะครับ ตอนนี้ดูสมอก็ใหม่เอี่ยมอ่องเลย เรายังไม่ได้ใช้เลย <laughs> นี่ดูสิครับ
หนักมาก
หนักมากสมอมีตั้งแต่ 20 เซน30 เซนนะครับ แล้วก็มีค้อนด้วยค้อน
ไหน
ไหนนั่นข้างบนค้อนเรานั่นแหละครับค้อนตอกสมอเออนะครับ
ไหนค้อน
อันนี้ก็ใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ ยังไม่เคยผ่านการกางเต็นท์เลยครั้งแรกนี่
ยางตึ๊บ
<laughs> นะครับนะครับ ยกขึ้นแล้วก็สวมเดือยข้างล่าง
ดึงง่ายอยู่
ตรงผ้ารองเต็นท์นะครับ เราก็เป็นผ้าขนาด 2.5 เมตรนะครับ คูณ 2.5 เมตร ก็พอดีกับขนาดเต็นท์อันนี้ก็เป็นผ้ารองปูนั่งครับผ้าลายสีสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นกันน้ำได้นะครับ เป็นผ้ากันน้ำได้ สีสดใส ไว้เรานั่งพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ทางด้านหน้าเต็นท์แล้วก็ประดับไฟปิงปอง เดี๋ยวค่ำมานี้เราก็จะเปิดไฟให้สว่างไสวดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ